ติดแอดแท็กด้วย ติดแอดแท็ก
ฝากติดแอดแท็กด้วยนะทุกคน
อืม
พ่อนกเอาจริงๆเขาไม่พูดนกนะพี่เนาะ
ใช่เขาไม่พูดครับก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงพ่อน็อกพ่อน็อกแม่น็อกเนี่ยเราก็จะไม่ได้หมายถึงเขาเราหมายถึงพ่อน็อกกับแม่น็อกนะครับ
เราหมายถึงคนอื่นเราไม่ได้หมายถึงใครแล้วเราไม่ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงเขาทนวยเราก็ไม่ได้หมายถึงทนวยไหนนะครับแค่เอารูปมาเราก็แค่วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าว่าหล่อดีดูดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีลูกมีหลานก็บอกเขาอย่าทำนั่นเอง
โอ้ยพี่อี้
ครับ
มีคนตั้งนี่มีเท้าทวิทันตะพระพักตร์นคราชมาแล้ว
ใช่เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยโอ้มีแบบ ท้าวทวิทันตะพระพักตร์นาคราชนะฮะ
ชีสชอบว่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไว้ผมคึมใจแล้วผมจะตั้งฉายาให้ปุ้ยบ้างนะครับ อืม
พี่อี้โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะคนเนี้ยดูดิไปถ่ายรูปเลยมาด้วยอ่ะ
อืมใช่ครับโอเคครับ
<laughs> ไปติดตามเขากลับดีกว่า
<sighs> ก็ อ๋ออ๋อก็ประมาณนี้
พี่อี้พี่อี้
ครับ
แล้วผีญี่ปุ่นเขาทาปากไหม
ผีญี่ปุ่นเนี่ยปากเขาสีชมพูอ่อนนะครับแล้วก็แต่หน้าเขาผ่องมากเลย
เฮ้ย
หน้าเขาผ่องเลยครับ
จริงเหรอ
ครับ
เป็นดาราได้เลยไหม
โอ้ยดาราเป็นได้เลยครับ ต้องแบบดาราดารา ดาราประเทศไหนดีเดี๋ยวคิดก่อนนะ แม่น็อกนี่เขาเป็นโรฮิงญาพ่อน็อกเขาต้องเป็น พ่อน็อกต้องเป็นอะไรดีเดี๋ยวคิดก่อน งานยากเลยแหละเพราะว่าดาราจีนผมก็กลัวจะเสียของอีกดาราจีนก็ดีนะ เมื่อก่อนนี้มันมีดาราอะไรนะที่ดังๆหน่อย
นั่งขำจนแฟนด่า <laughs> ชอบว่ะชอบว่ะลูกสาวกำนันแฝดน้อง
น่ารักนะเมื่อกี้ก็มีเหมือนกันตลกดีแบบขำบนเตียงอยู่บนเตียงกับแฟนสามีแล้วสามีก็ถามหัวเราะอะไรขนาดนี้ ไม่มีอะไรครับขำๆก็พอน็อกแม่น็อกนะครับ ผมนึกถึงไอ้พวกเวลาจะกินอาหารทะเลอ่ะแล้วมันต้องน็อกน้ำแข็งก่อนอะ พ่อเขาอ่ะจะต้องเหมือนน็อกน้ำแข็งแต่ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายแล้วก็ไม่โตไปกว่านี้คือหน้าซีดๆเพราะถูกน็อกน้ำแข็งถูกแม่น็อกเขาน็อกเอาอ่ะด้วยน้ำแข็งนะรู้ป่าวะ เออเหมือนเวลา จะกินปลากินอะไรเงี้ยมันต้องทำให้มันแบบนั่นหน่อย ประมาณนี้
แสงแห่งธรรมมีคนบอกว่าให้เชิญแสงแห่งธรรมขึ้นหน่อยทำไมเป็น spy ของพ่อน็อกแม่น็อกเหรอ
ไม่อย่าไปเรียก spy เรียกว่าผู้ที่สนใจ ในธรรม มันยังไงดี เชิญครับถ้าใครจะขึ้นมาก็เชิญนะครับผมจะได้ลง ไปนอนได้แล้ว
พี่จะไปนอนแล้วใช่ไหม
ก็มีอะไรถามอีกไหมล่ะผมคือชวนคุยดีกว่าผมชอบให้ถูกถามถูกชวนคุยอย่างเงี้ยครับ
พี่อี้พี่อี้ ตอนที่เข้าไปข้างในอ่ะตอนที่เข้าไปข้างในศาลอ่ะ ปุ้ยอยากรู้ว่าขั้นตอนเขาให้ทำอะไรบ้างเหรอพอเข้าไปข้างในศาลแล้วอ่ะแล้วมันแบบ เขาจัด landscape ยังไงคะปุ้ยไม่เคยเข้าไปศาลแบบเนี้ย
อ๋อมันก็จะแบ่งเป็น อ่ะสมมุติว่าหน้าบัลลังก์เลยมีผู้พิพากษานั่งอยู่สองท่านผู้ชายท่านหนึ่งผู้หญิงท่านหนึ่งแล้วจากหลังห้องนะหลังห้องมาข้างหน้าก็จะเป็นผู้พิพากษาฝั่งขวาผมจะเป็นทนายฝั่งพี่หนุ่มมีสี่ท่านและฝั่งซ้ายจะเป็นทนวยนะครับสองท่านนะครับ
อืม อืม อืม
ก็คือแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีเก้าอี้ นะครับของพยานหรือว่าจำเลยหรือโจทก์ใครก็แล้วที่จะนั่งตรงนี้เพื่อให้ไต่สวนนะครับก็จะนั่งอยู่ตรงกลางแล้วด้านหลังที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็จะมีมานั่งทั้งหมด3แถวแล้วฝั่งผมเนี่ย3แถวฝั่งเขา ฝั่งแม่น็อกป้าน็อกเนี่ย3แถวนะครับ แล้วก็เขาให้เขาได้15คนนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน15ที่ต้องมีรายชื่อด้วยนะ ได้มีรายชื่อเข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อต้องมีรายชื่อล่วงหน้าก่อนนะคะ
ได้มีต้องแจ้งรายชื่อว่าเขาถึงจะจัดที่นั่งให้เพราะว่าทางนู้นเขาขอมาว่าต้องแบบเอาคนที่แบบได้รับอนุญาตแล้วก็ต้องเก็บมือถือทุกคนนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเคยมีอะไรใครถ่ายรูปคลิปหลุดไปหรืออะไรเสียงหลุดไปทำให้เขาไม่สบายใจนะครับเขาแบบ เป็นปัญหามากเขาก็โอเคเราก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะในศาลเราก็จะไม่ถ่ายรูปถ่ายอะไรอยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นคนมีมารยาทดีเราก็รู้กฎกติกาเนี้ยแล้วพอเสร็จแล้วก็ถึงเวลาก็ ศาลก็ให้ทนายเนี่ยสองฝั่งไปคุยกันนะครับ แล้วก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็ไอ้ทนวยก็ไม่ยอม นะครับทนวยไม่ยอมที่จะไกล่เกลี่ยไม่ยอมที่จะถอนไม่ยอมอะไรก็จะยืนยันว่าทางพี่หนุ่มต้องลบคลิปเท่านั้นทางทนายพี่หนุ่มก็ไม่ยอมบอกว่านี่เป็นสิทธิของสื่อเป็นเสรีภาพสื่อนะครับ
อืม
ก็สุดท้ายก็คุยกันไม่ได้ก็เลยกลายเป็นประเด็นครับ
อืมก็หลังจากไก่เกลี่ยไม่ลงก็เลยต้องมาหน้าบัลลังก์ถูกไหมคะ
ใช่หลังจากไกล่เกลี่ยมาหน้าบัลลังก์คือการไกล่เกลี่ยครับหลังจากไกล่เกลี่ยไม่ลงก็เลยต้องเริ่มไต่สวนไต่สวนก็คือเชิญคนที่เขาฝ่ายโจทก์ฝ่ายเดียวนะครับฝ่ายที่เป็นผู้กล่าวหาเนี่ยฝ่ายเดียวมาเป็น พยานที่จะมาบอกว่าทำไมถึงเห็นแบบนี้ทำไมถึงคิดว่าสิ่งที่ทางรายการทำหรือใครต่อใครทำเนี่ยมันผิด
ไม่ถูกอ่า
มันผิดแล้วก็ทางทนายจำเลยก็จะซักค้านก็คือจะถามว่าถามแย้งกลับว่าเอ้ยอันนี้มันเห็นอย่างนั้นมัน อย่างมีข้อหนึ่งอ่ะที่ถามว่า รู้ไหมว่าเพจเนี่ยเดิมทีเนี่ยก่อนออกรายการโหนกระแสเนี่ยมีคนตามแค่20,000 กว่า ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะไม่ถึงว่าแค่หรอกแต่ว่าหลังจากออกโหนกระแสบ่อยๆเนี่ยมีคนตามเพิ่มเป็น80,000อย่างเงี้ยเรียกว่าเสียหายหรือเปล่า
อืม
ซึ่งไม่เสียหายฮะนึกออกไหมฮะก็คือเป็นประเด็นว่า เวลาใครที่จะบอกตามความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ไงว่าเสียหายมันต้องดูข้อเท็จจริงด้วยดูหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยว่า มันเสียหายยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วนั่นแปลว่าต้องมีพยานฝั่งโจทก์ ขึ้นก่อนคนนั้นก็คือคุณหมอถูกไหมคะ
หมอใช่แล้วตอนแรกผมนึกว่าจะต้องมีพยานฝั่งจำเลยด้วยแต่ว่าในความจริงไม่มีเพราะนี่เป็นการไต่สวนมูลฟ้องคือโจทก์ระบบเรากล่าวหาทางโจทก์ต้องเป็นทำหน้าที่ในการพิสูจน์ว่าเสียหายยังไง
มีมูลไหม
แล้วก็จำเลยก็จะซักค้านว่ามันไม่เสียหายอย่างนั้น แล้วศาลก็จะมาชั่งน้ำหนักของสองฝ่ายว่า
อืม
เมื่อฟังทั้งสองฝ่ายแล้วศาลเห็นว่าเสียหายจริงหรือไม่เสียหายจริงอย่างไร แล้วถึงจะรับเป็นคดี นะครับถึงจะประทับรับฟ้องว่าโอเคเห็นว่ามีมูลจริงก็ให้ดำเนินเป็นคดีได้แล้วก็ค่อยว่ากันสู่กระบวนการในการพิจารณาความต่อไปว่า เรื่องราวอย่างนี้มันเป็นยังไง1 2 3 4ครับประมาณนี้
งั้นปุ้ยเข้าใจแบบนี้ถูกไหมถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราเสียหายหรือโดนหมิ่นประมาทเนี่ยเราจะไปแจ้งความก่อนให้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งอัยการอัยการสั่งฟ้องแต่กรณีนี้เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งความกับตำรวจก็คือเขารวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะไปฟ้องศาลตรงเลย
ครับ ใช่ แล้วฟ้องตรงเลยใช่ใช่ฟ้องตรงเลย
เพราะถ้าฟ้องศาลตรงเลยศาลก็ต้องมีการไต่สวนว่าสิ่งที่คุณฟ้องเนี่ยมีมูลไหมอีกฝั่งหนึ่งก็ทำผิดจริงไหมก็เลยนี่เป็นที่มาของคำว่าไต่สวนมูลฟ้อง
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ศาลก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดนัดเนี้ยไปพิจารณาว่ามีความผิดจริงไหมมีมูลไหมที่จะรับเป็นคดีได้ เขาก็จะมีการรับฟังนัดฟังคำ
ใช่ครับใช่
ตัดสินอีกครั้งหนึ่งว่าจะรับไปพิจารณาเป็นคดีไหม
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือปกติถ้าเป็นขั้นตอนปกติก็จะมีตำรวจอัยการคอยกรองให้ก่อนว่าเอ้ยมันเข้าไม่เข้าอย่างเงี้ยไม่งั้นทุกเรื่องก็ไปอยู่ที่ศาลหมดเงี้ยก็ไม่ได้แต่ทนายก็มีสิทธิ์ไงฮะในกรณีที่เห็นว่ามันอาจจะ
อืม อืม
ล่าช้าหรือว่าสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของความเป็นทนายในการที่จะเข้าสู่กระบวนการได้เลย
อืม
แต่ก็ศาลก็ต้องจะดูอีกก่อนว่ามันเข้าไม่เข้าถ้าบางเรื่องศาลพิจารณาโดยเอกสารหรืออะไรก็ว่าเข้าแล้วก็อาจจะสั่งได้เลยก็ได้หรือว่า ใดๆก็ผมก็ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะแต่ว่ากรณีนี้ใช่อย่างที่ปุ้ยบอกสรุปตะกี้เลยครับ
อืมงั้นแปลว่าก็ต้องรอคำสั่งของศาลมาก่อนว่าจะรับเป็นคดีไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วดูทรงแล้วเนี่ยพี่อยู่ใน วันนั้นอยู่ในศาลพี่ดูทรงแล้วมันจะเป็นแบบไหนคะ
อันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าดูจากกรณีเนี้ย การที่บอกว่าการนำเสนอเรื่องราวคือเขาเนี่ยชี้ประเด็นหลักๆคือว่าสื่อเนี่ยไปนำเสนอว่า น้องเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งมันมีภาพตัดต่อออกมาอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าสื่อของคุณหนุ่มเนี่ยไม่ได้นำเสนอเรื่องนั้นแต่เขา โค้ดคำพูดว่า ก้มกราบเด็ก8 ขวบอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้า ไอ้คำว่าอ้างตัวเป็นพระเจ้าเนี่ยทางนู้นก็บอกว่าอย่างเนี้ยเท่ากับการไปกล่าวหาว่า
กล่าวหาไปบิดเบือน
ลูกเขาเนี่ย เป็นอ้างตัวเป็นพระเจ้าแต่ทางทนายของพี่หนุ่มก็พยายาม
อืม
เอารายละเอียดต่างๆมาแจกแจงว่าอันนั้นมันจะภาพหัวข่าว ให้มันดูตื่นเต้นหวือหวาอย่างไรแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงว่าเขา เป็นพระพุทธเจ้าแต่ในทางกลับกันเนี่ยทางเพจเองต่างหากที่พยายามทำภาพออกมาให้เหมือนว่าลูกเขาเนี่ยมีความละม้ายคล้ายคลึงกับปาง เช่นปางนาคปกของพระพุทธเจ้าครับ
ยากตก อืม
อันนี้คือสาเหตุว่าพอเราหักล้างไปหักล้างมาศาลก็จะดูว่าเอ๊ะ ใครกันแน่ที่เปิดเอาข้อมูลนี้มาทำให้คนเข้าใจอย่างนั้น เข้าใจพลาดเคลื่อนถ้าเป็นมาจากทางคุณเองคุณเผยแพร่เองคุณทำให้คนอื่นเชื่อเองว่ามีลักษณะคล้ายคลึงกับ
อืม
พระพุทธเจ้าแล้วคุณจะบอกว่ามันเป็นความเสียหายได้อย่างไรหรือว่าการที่คุณบอกว่าคุณเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยความเป็นพ่อเป็นลูกกันเนี่ยมันถ้ามีคนบอกว่าเราเป็นลูกพุทธเจ้าแล้วมีคนบอกว่าเอ้ยคุณเหมือนพระพุทธเจ้าเลยนะ เราก็น่าจะดีใจหรือถ้าเป็นครอบครัวปกติอ่ะ คุณหน้าเหมือนพ่อเลยคุณเหมือนพ่อเลยนะ คุณ แบบเป็นลูกที่ลูกไม้หล่นไม่ไกลตอนถ้าพ่อเป็นคนดี เราก็จะรู้สึกภูมิใจใช่ไหมเอ้ยเราเหมือนพ่อหรือพ่อเหมือนเราพ่อไม่เหมือนเราแต่เราเหมือนพ่ออะไรเงี้ย ตรงนี้ นะครับเราก็เลยไม่ใช่เรื่องเสียหายไง
ประเด็นแรกคือไม่ใช่เรื่องเสียหายสองไม่ได้มีการบิดเบือนกล่าวหาว่าเขาเป็นพระพุทธเจ้า
ไม่ใช่เรื่อง ใช่ไม่ได้ ครับใช่ครับใช่ครับเพราะนั้นมันก็เลยไม่ใช่สิ่งที่จะนำไปสู่การเป็นคดีเพราะคดีนี้เขาฟ้องว่าหมิ่นประมาท ความองค์ประกอบของคำว่าหมิ่นประมาทมี3อย่างหนึ่งก็คือมีการใส่ความ สองคือต่อบุคคลที่สามสามคือให้ได้รับความเสียหาย เสียหายเกียรติชังอะไรดูหมิ่นอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการใส่ความไม่ว่าจริงหรือเท็จก็ตามนะครับบางคนบอกว่าต้องเป็นความเท็จเท่านั้นหรือเปล่าไม่ใช่มันเป็นทั้งจริงและเท็จก็ได้นะครับแล้วก็ต่อบุคคลที่3ถ้าเป็นยิ่งกับโฆษณายิ่งชัดอะไรเงี้ยนะครับแต่ความเสียหายไอ้คำหลังเนี่ยคือความเสียหายเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเป็นทาง อาญาก็เสียหายเสียชื่อเสียงเกียรติคุณเกียรติอะไรก็ว่าไปต้องไปพิสูจน์ นะครับเช่นต้องมีพยานคนอื่นๆที่ไม่ใช่ฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาอย่างเดียวอ่ะที่จะเราต้องไปถามไปให้พยานอ่านพยานดูว่าอ่ะคุณอ่านแล้วคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้น่ารังเกียจไม่เช่นไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนทุจริตเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ามันใช่ก็คือเข้าองค์ประกอบแต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับมันก็ไม่เข้าองค์ประกอบประมาณนี้
ปุ้ยเพิ่งรู้นะพี่อี้ว่า ในกรณีเนี้ยฝั่งเชื่อมจิตเป็นโจทก์ฟ้องถูกไหมคะ ซึ่งนัดแรกที่มีการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย ซักถามเฉพาะพยานฝั่งโจทก์อย่างเดียวไม่ต้องถามพี่หนุ่มซึ่งเป็นฝั่งจำเลยถูกไหมไอ้ฝั่งที่ถูกฟ้อง
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
นั่นแปลว่าพยานนั่นแปลว่าทนายของพี่หนุ่มเนี่ยมีหน้าที่คือซักค้านอย่างเดียวซักค้านพยานฝั่งโจทก์
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อทำลายน้ำหนักเพื่อทำลายน้ำหนักของ
แล้วเป็นไงบ้าง
พยานฝั่งโจทก์ แล้วก็ทำให้ศาลเห็นว่ามันไม่เข้าข่ายหรือไม่เข้าองค์ประกอบความผิดในกรณีหมิ่นประมาท อันนี้คือเบื้องต้นก่อนนะครับว่าจะรับเป็นคดีหรือไม่แล้วก็ถ้าสมมติศาลเห็นว่าเอ้ยมันมีมูลนะและให้เข้าเป็นคดีนะครับให้เข้าเป็นคดีตอนนั้นก็ต้องมาสู้กันอีกทีว่า มันเป็นอย่างไรการพูดแบบนี้มันเข้าองค์ประกอบความผิดแต่ว่ามันมีข้อยกเว้นด้วยนะครับข้อยกเว้นหมายความว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นความองค์ประกอบความผิดแต่ว่าข้อยกเว้นมันมี4ข้อ คือเช่นว่าปกป้อง ตนเองตามคลองธรรมคือหมายความว่า มีคนด่าเราช็อตแล้วเราโต้กลับ อันนี้ก็อาจจะไม่ผิดนะครับอันที่สองคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับเช่นเป็นตำรวจแถลงข่าวถึงผู้กระทำความผิดว่ากระทำความผิดอย่างนั้น1 2 3 4ก็ไม่ผิด3คืออันนี้ที่จะเป็นข้อยกเว้นที่ใช้เยอะที่สุดก็คือ วิจารณ์โดยสุจริตนะครับอย่างกรณีสื่อวิจารณ์ แม่น็อกกับพ่อน็อกแล้วก็น้องบีเวอร์เนี่ย ก็วิจารณ์โดยสุจริตคือไม่ได้มี เจตนาว่าจะทำร้ายให้เขาเสียหายจะไปแบบ ทำร้ายเขา ไปมากกว่าที่เขาเป็นอยู่นะครับคือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็ ไม่มีใครทำเขาได้ให้เขาเสียหายอยู่แล้วนะครับเขาทำของเขาเองทุกวัน นะครับเพราะนั้น เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นว่าศาลก็ต้องพิจารณาเยอะครับในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ ซึ่งก็สุดท้ายก็คงจะ เป็นอย่างไรผมก็ไม่ทราบเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องสู้กันต่อไปแต่ว่ามันไม่จบแค่นี้ครับคือว่า บังเอิญว่า ทางแม่น็อกกับพ่อน็อกเนี่ยเขาฟ้อง ลามไปถึงช่อง3กับ BC เทโลแล้วก็ผู้บริหารช่อง3แล้วทางนั้นก็เลยไปมีทนายเพิ่มมาอีก3คน คือโจทย์เนี่ย7คนนะครับ โจทย์7คน จำเลย7คนเขามีทนาย4นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าสุดท้ายเนี่ยพวกนี้ก็ต้องโดน ถ้าชนะก็โดนฟ้องกลับหมดนะครับนั่นเองครับ
โอ้ พี่หนุ่มอากับกิริยาพี่หนุ่มวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
พี่หนุ่มก็ดูสงบนิ่ง มีความสุขดีนะครับแบบยิ้มละลื่นเพราะว่าพี่หนุ่มกว่าจะเข้ามาคือผมก็ได้ทนายตุ๋ยเขาให้ผมเนี่ย มีโอกาสได้โทรหาพี่หนุ่มตอนที่พี่หนุ่มอยู่ข้างนอกแล้วบอกให้พี่หนุ่มกลับไปได้เลยเพราะดูเหมือนว่าวันนั้นเนี่ย ตอนแรกเขาจะน่าจะยื่นผมฟังจากที่แม่น็อกเขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะยื่นพยานมาให้ศาลไต่สวนเนี่ยประมาณ60คนซึ่งมันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะใช่ครับ
พยานฝั่งโจทก์อะนะ
ก็ไม่ ใช่ครับแต่ว่าจริงคงศาลคงจะฟังได้สัก 4-5 ปากแต่วันนั้นคือไต่สวนปากเดียวนะครับแต่ว่าเขาจะให้60คนซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับศาลก็คงไม่ได้เปิดให้ขนาดเพราะไม่งั้นถ้าไต่สวนงั้นก็ไปนู่นนะครับเป็นปีก็ไม่จบคือไม่ปกติแล้วเขาก็จะภูมิใจมากว่าที่เขามีสาวก เยอะ ขนาดนั้นนะครับมาจากต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะครับ
จริงเหรอพี่มาจากต่างประเทศจริงเหรอ
ครับเห็นว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ชัวร์หรือเปล่า
ทำไมผมชอบคำนี้จังแม่น็อก
ไม่หรอกเนาะ
แม่นกพ่อนก แล้วพี่หนุ่มได้สบตากับลูกเทพไหม ยักคิ้วไหมยักคิ้วไหม
ผมว่าเขาคงไม่อินขนาดนั้นนะเพราะพี่หนุ่มแกคงจะไม่ได้เอ็นดู <laughs> น้องเขาขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเป็นคนชอบเผือกอะผมก็ชอบส่องชอบมองไงผมว่าเอ๊ะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมก็ได้เห็นหน้าตาเขาจริงๆว่าแม่น็อกกับพ่อน็อกเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้ยพี่เป็นบุญตาพี่มากเลยอ่ะ
ครับ ใช่เป็นบุญตาที่ได้ผมได้เห็นเทพองค์เป็นๆ
พ่อเป็นอะไรนะชั้นอะไรนะ
แต่ว่า พ่อเป็นท้าวจตุโลกตารางทั้งสี่ครับ
โอ้ได้เห็นเทพ
ได้เห็นเทพ
แม่อะ
แม่เป็น พระนางราชทัณเทวี
มีแต่คนบอกว่าอิจฉาพี่ได้เห็นเทพตัวเป็น
แต่ผมอยากเห็นตอนที่ไม่เป็นมากกว่านะ
ๆ พี่ดูท่าทางเขาอยากจะเข้ามาคุยกับพี่บ้างไหม
อันนี้แรง ก็ผมอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองนะว่าเขาอาจจะอยากคุยกับผมบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมเป็นคนเดียวที่แบบพูดถึงเขาได้บ่อยมากๆเลยอะลองคิดดูดิจะมีใครที่พูดถึงเขาได้ทุกวันแบบนี้แล้วก็ ยกย่องเขาให้เป็นเทพเป็นเท้าเป็นอะไรต่างๆตามที่เขาต้องการ ผมว่าในประเทศไม่น่าจะมีใครพูดถึงเขาเยอะขนาดนี้อ่ะ จริงๆไปดูแบบ digital footprint อ่ะ ไป search ดูอ่ะ อันดับหนึ่งที่ผม ได้รับการพูดถึงเลยคือ ผมกับทนวยได้รับการพูดถึงเยอะมากเป็นในฐานะคู่จิ้นกันอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเขาชอบพี่จริงพี่จะว่ายังไง
ผมกัดลิ้นตัวเองตายดีกว่าครับ
พี่ ยิ่งดึกยิ่งคนเข้ามาดูเยอะดูดิขึ้นมา1,700อีกแล้วอะว่าจะลง
โอ้จะว่า ว่าจะลงว่าจะไปนอน <laughs> ก็ผมกัดลิ้นตายกัดลิ้นตัวเองตายดีกว่าครับแล้วก็เอาศพไปบริจาคทำบุญแล้วก็เกิดใหม่ชาติหน้าฉันใดอย่าให้เจอครอบครัวนี้อีกเลยนะครับ
พี่ทำไมอะปุ้ยว่าเขาเป็นคนตลกดีนะทนายอะ ปุ้ยว่าเขาตลกดีอะ
คือ มันเป็นเรื่องที่ว่า ถ้าเขาตลกแล้วมันไม่ทำร้ายคนอื่นอ่ะผมว่าโอเคนะ ที่เขาตลกตลกนั้นมันเบื้องหน้าก็พูดไม่รู้เรื่องไปทำเป็นโง่ๆไปแต่เบื้องหลังก็ไปไล่ฟ้องคนอื่นเขาไอ้ความไม่ตลกไม่ตลกมันอยู่ตรงนี้ไง
เขามึนจริงไหมหรือเขาแกล้งมึน
ไอ้เราอ่ะมีทนายแล้วไม่กลัว ผมว่าไอ้นี่มันตอบยากมากเลยนะเพราะว่ามันคนเราเนี่ยมัน คือเวลาเราทำอะไรผิดใช่ไหมแล้วเป็นประเด็นเกี่ยวกับสังคมสนใจเงี้ยแล้วเราทำอะไรลงไปเนี่ยแล้วมีคนเตือนเรามีคนกระทุ้งกระแทะแซะเราเนี่ย เราก็ควรจะฟังบ้างแล้วก็ควรจะหยุดนะฮะแต่สิ่งที่เขาทำดูเหมือนจะไม่หยุดและจะลากยาวต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้
เห็นเขา
มันเป็นปัญหาที่แต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมสัมผัสได้คือเขารู้สึก เหมือนนับถือน้องบีเวอร์จริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เขาไม่ได้แซงใช่ไหม
เขาไม่ได้แกล้งนะคือผมบอกแล้วว่า พอนั่งวิเคราะห์ไปอ่ะคนที่สมองระดับเท่ากันหรือน้อยกว่าเท่านั้นถึงจะนับถือคนที่สมองแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเรื่องของขนาดปริมาณสมองและอายุสมองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไง เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหยั่งถึงเขาได้อันนี้ผมพูดจริงนะผมไม่ได้แบบ ไม่ใช่แดกดันเขานะว่าเขาสมองเท่าเด็ก8 ขวบเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
มีคนถามว่าคุณอี้ครับคิดว่าทนวยเขาปยอไหม
อันนี้เนี่ยที่เขาเขียนบ่อยๆเนี่ยคือปยอในที่นี้หมายถึงปริญญาเอกเหรอครับผมว่าเขาไม่ถึงปริญญาเอกนะครับเขาคิดว่า ปริญญาเอกมันเรียนยากไป เขาจบทนายจากที่ไหนเนี่ยผมรู้แล้วแหละแต่ว่าผมขอไม่พูดชื่อสถาบันเพราะผมคิดว่าสถาบันตอนนี้คงอายมากอะที่ว่าที่จะพาดพิงไปถึงสถาบันเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เขาอาจจะอยากเอาปริญญาคืนก็ได้ครับ จริงๆผมรู้ชื่อสถาบันแล้วแต่ว่าผมขอไม่เล่นเรื่องนี้เพราะผมคิดว่าสถาบันไม่เกี่ยวเราต้องแยก นะครับตอนนี้ใครที่อยู่สถาบันเดียวกันข้อที่หนึ่งคงจะไม่บอก จะไม่อยากบอกว่าเรียนรุ่นเดียวกันกับทนวยข้อที่สองเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของสถาบันเนี่ยอยากเปลี่ยนชื่อ อยากเปลี่ยนชื่อมากตอนนี้
พี่อี้มีคนบอกว่าขำจนเขาว่าหนูจะเป็นบ้าแล้วค่ะ
ผมบอกแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ผมซีเรียสที่สุดเลยนะพอคุณคอมเมนต์อย่างเงี้ย ผมแบบว่าผมเข้าใจเลยว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่คิดแบบนี้ และจะไม่ใช่คุณคนสุดท้ายที่คิดแบบนี้นะครับ
พี่อี้มีคนบอกว่าเนี่ยจะทำซีรีส์วายชื่อ อี้ต้องอให้รัก
น่าสนใจ
เอาไหม
อีลักต้อ อีลักต้อมันมีเรื่องอะไรนะที่ว่า อีลักมันมีเรื่องอะไรที่แบบว่าคำพูดสั้นๆที่แบบว่า เดี๋ยวผม เฮ้ยซีรีส์วาย วายรักวายร้าย
รักก็รักนะจะเป็นอย่างไรก็รักนะ จะบ้ายังไงก็รักนะ
น่าจะมีคน สอนเขาบ้างนะว่าตะกี้หลุดไปนะเรื่องของ ที่บอกว่าเราไม่ใช่คนแรกและคนสุดท้ายที่คิดว่าเราบ้าหรือเปล่าที่คุยเรื่องเขาได้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ เพราะว่าผมเคยคิดอย่างจริงจังนะว่าการที่เรามองว่าเขาบ้า เขาอ่ะก็มองว่าเราบ้าเหมือนกันนะครับจริงๆยิ่งถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้แล้วอ่ะมาเห็นปุ้ยเดี๋ยวขำเดี๋ยวขำเดี๋ยวขำพูดเดี๋ยวขำ เขาคงคิดว่า พวกเขาอาจจะปกติแล้วพวกเราอ่ะ ที่คุยเรื่องเขาได้เป็นวรรคเป็นเวรแบบเนี้ยแม่งต้องไม่ปกติกว่าเขาหนักมากขนาดไหนอ่ะ โอ้เข้าวงการบันเทิง วงการบันเทิงถ้าหมายถึงดาราศิลปินเนี่ยไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นศิลปินตลกแล้วถ้าเล่นถึงเนี่ยผมถือว่าซ้อมนะระหว่างเนี่ยถือว่าซ้อม ก็อาจจะโอเค
พี่ ปุ้ยถามหน่อยว่าแก๊งเชื่อมจิตถ้าไม่ทำแบบนี้ที่เขาทำอยู่เนี่ยที่แบบมาสอนทำสอนวิปัสสนาโดยการเชื่อมจิตกระจายจิตซูมอะไรอย่างเงี้ยเขาควรไปทำอาชีพอะไรอ่ะ
อืม ผมคิดว่าเขาน่าจะทำอาชีพชาวประมง จริงๆจริงๆเขาคนทำอาชีพประมงเพราะว่า ประมงอ่ะมันแค่แบบ ไม่รู้นะผมอาจจะเพิ่งดูไอเนี่ย ดูเรื่องอควาแมนอ่ะผมว่า แม่เขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆอควาแมนอ่ะคือแบบ ทั้งทรงผมการแต่งกายอะไรเงี้ยเขาน่าจะไปทำอาชีพนั้นคือเป็นแบบชาวประมงที่แบบ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการ หาปลา เขาแค่ชะโงกหน้าลงไปเงี้ย ปลาแม่งก็ลอยขึ้นมาเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ปลาแม่งแบบกูยอมตายแล้วมึงไม่ต้องทำอะไรกูเลยอ่ะกูเห็นหน้ามึงกูตายแล้วอะไรเงี้ย <laughs> โหดไปหน่อยนะไม่ผมนึกถึง เงาะป่าไงที่แบบมีคาถาเรียกปลา ผมว่ามันไม่ใช่คาถานะ มันต้องเป็นหน้าของเงาะเนี่ย แล้วโผล่ลงไปอ่ะ แล้วปลาช็อกอ่ะ เออปลาช็อกตายอย่างเงี้ยแม่มันแม่น็อกเนี่ย อ๋อ ที่มาของแม่น็อก แม่น็อกปลา ที่มาของแม่น็อกกับพ่อน็อกคือน็อกปลาให้ตายโดยไม่ต้องลงมือโอ้โห มีใบหน้าเป็นอาวุธ
สงสารปลา
ใช่สงสารปลาเนอะ แม่น็อกทำไมดูเหมือนแม่น็อกไม่สระผมอืม
เหมือนแม่พี่อี้เออ
เหมือนนะเหมือนนะเหมือนคือผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างส่วนตัวนะจริงๆผมไม่ควรวิจารณ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบบางคนเขาชอบแบบสมัยก่อนมันมีอะไรนะนักร้องวงที่มันเป็นแบบว่า
เรามีคนวิจารณ์
เออ ผมไม่ควรวิจารณ์ผมไม่ควรวิจารณ์เพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบส่วนตัวมากเรื่องบนหัวเขาเราไม่ควรจะยุ่งมากแต่ว่ามันเหมือนกับทรงที่แบบว่าไม่ค่อยสระผมอะที่แบบว่าทำเป็นแบบ
เดดล็อกเหรอ
ให้มัน เออ dreadlock ว่ะที่แบบมีเมื่อก่อนมีแบบเพลงที่แบบว่าอะไร
เดดล็อก ลิ
ท้องฟ้า
กกี้หรือสกาลิกกี้หรือสกา
เก้เก้หรือสกา คือสกาที่แปลว่าแผลเป็นอ่ะใช่ผมว่าเขาเป็นสกา
ที่นั่นมันเป็นสกอยหรือว่าเลกเก้
ใช่เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ คนที่ร้องเพลงเนี้ยที่ผมแบบทีโบนทีโบนที่ผมเขาเท่ๆหน่อยอะ
ค่ะที่โดน อ่ะ
เออแล้วก็ จำได้เลยว่าผมเขาเท่ๆแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ไงตอนนั้นผมเด็กมากอะประมาณม.3 ม.4มั้งผมก็ไม่รู้ว่าเออทำไมผมเขาหยิกๆแบบนี้จนกระทั่งมีคนบอกว่าเขาจะไว้ทรงนี้แล้วต้องไม่สระผมแล้วจะมีน้ำยาเฉพาะที่จะสระได้เงี้ย ผมว่าเขาอาจจะเป็นแบบนั้นไงเขาอยากจะเป็นลักเก้เป็นสกาแต่ทำไปทำมากลายเป็นสกอยหรืออะไรเงี้ยแทน
พี่ผมไม่อยากวิจารณ์เขา
แต่อันนี้ผมไม่วิจารณ์นะผมไม่วิจารณ์ ผมไม่วิจารณ์เลยนะขอเป็นเรื่องแบบส่วนตัวของเขาผมจะไม่วิจารณ์เขาอีกนะครับ
สรุปให้เป็นชาวประมงนะถ้าไม่ทำอาชีพเนี้ย
ใช่ผมว่าเป็นชาวประมงอ่ะแล้วก็แบบ หาปลากินเองได้โดยไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ดักปลา ไม่ต้องใช้อะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่แบบว่า ทำให้มันสุกหรือเดือดอะไรเงี้ยคือไม่ต้องต้มคือแดกดิบอ่ะ แดกได้ดิบๆเลยอะไรเงี้ย เขาน่าจะไปทางนั้นแบบพ่อเขาเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบอะไรที่ซาซิมิดิบๆอะไรเงี้ยมือจกเอาจกจากทะเลขึ้นมาจับกินอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เขาหาปลาเนี่ยผมให้เขาไปด้วยกันเป็นเรือลำใหญ่หน่อยที่มีสมาชิกมีแพ่ม่านอกพ่าน็อกแม่น็อก แล้วก็น้องบีเวอร์แล้วก็ธนวยแล้วก็นารูสวรรค์แล้วก็สาวกของเขาอีก60คนมันต้องเป็นเรือที่จุได้ประมาณสัก70คนน่ะแล้วก็ค่อยๆลอยออกไปจากฝั่ง ลอยจากอ่าวไทยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องลอยกลับมาเงี้ยครับอันเนี้ยชาวประมงครับ
มีคนถามว่าขำมากเหรอ ใครไม่ขำบ้างยกมือขึ้น
อ๋อ เขาฉายาใหม่ที่เราได้จากคืนนี้คือเผ่าพันธุ์ โรฮิงญาเงาะป่าสกาไกนะครับ นี่คือเผ่าพันธุ์แม่นอกนะครับ โรฮิงญาเงาะป่าสกาไกอุ้ยเขาให้อะไรมาผมเป็นคนไม่รู้เรื่องเลยนะเขาส่งอะไรกันมาปุ้งปังปัง
พี่เขาส่งของขวัญพี่น่าจะได้หลายบาทแล้วพี่ไม่ไปดูข้างหลังบ้านพี่บ้างอ่ะ
ใช่ผมทำไม่เป็นเดี๋ยวไว้ค่อยหาคนที่ทำเป็นนะบอก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมาถูกทางแล้ว